คุยมาตั้งนาน แต่บางคนก็ดันไม่ใช่ซะเลย แต่แปลก
สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับ อยู่กับผมคือหนึ่งนะครับ ก็เราก็มา reaction เหมือนเดิมนะครับ ก็ตามคำขอนะฮะที่ขอเพลงเข้ามาตามที่คุณหนึ่งโพสต์นะครับ แล้วก็อ่าแล้วก็คอมเมนต์นะครับ ที่คุณหนึ่งโพสต์ว่าอยากให้คุณหนึ่ง reaction เพลงไหนนะเพลงไหนต่อไปนะครับ ก็เผอิญคุณหนึ่งได้เห็นลิงก์นะบางคนส่งลิงก์อันนี้มาให้ดูเลยนะครับ บอกว่าให้คนหนึ่งมา reaction เพลงนี้ อ่ะส่งลิงก์มาอย่างอย่างเฉยๆก็คนหนึ่งก็จะมา reaction ลองฟังดูว่าจะสนุกหรือเปล่านะครับ รู้สึกว่าคนหนึ่งเห็นปกแล้วไม่น่าจะมี เอ็ม วี นะ น่าจะเป็นเพลงเนื้อหาเลยนะนะครับ ไม่เป็นไรเราก็มา reaction เพลงไปเลย ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ <laughs> ผมว่าน่าจะสนุกเพราะแน่นอนนะครับโอเคเราลองมาลองฟังดูนะครับ เพลงนี้นะฮะเขาเรียกว่าเอ้าคนดูยังไม่เยอะเลยนะเจ็ดสิบเอ็ดคนนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าเพลงคุยมาตั้งนานนะครับ อะไรเนี่ย ของ Chai King ไทยไทยคิงเหรอ ผู้ติดตาม สี่ร้อยสามสิบสาม คนนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ <laughs> ย้ายคุณหนึ่ง reaction เพลงไหนคุณหนึ่งก็มา reaction กันนะครับถือว่าน่าจะเป็นอ่าร้องเพลงใหม่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามา reaction กันต่อเลยแล้วกันนะครับ โอเค ขอมาจัดให้ครับ เพลงนี้นะฮะ โอ้โห เจ็ดสิบเอ็ด คน เดี๋ยวคนเดียวไปดู เจ็ดสิบสอง คนครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาดันด้วยกันนะครับ น่าจะเพราะอยู่นะ ลองฟังดูนะครับอืมดนตรีได้นะ ดนตรีได้นะเนี่ยอืมคุยมาตั้งนาน น่าจะสนุกมากครับ ฟังดูฮะอืมวิวน้อยผมก็ reaction นะ
คุยมาตั้งนาน แต่บางคนก็ดันไม่ใช่ซะเลย แต่แปลกใจจริงหัวใจเจ้าเอ๋ย ดันมาหลงรักเธอให้ทั้งตัวและกายใจ
อื ม
คุยมาตั้งนาน แต่บางคนก็ดันไม่ใช่ซะเลย แต่แปลกใจจริงหัวใจเจ้าเอ๋ย ดันมาหลงรักเธอให้ทั้งตัวและกายใจ ก็ฉันมันคนใจง่าย
โอ้ถือว่า
ดันไปรักเธอง่ายเกินไป
ได้นะได้นะ
เพียงแค่คืนเดียวก็ทำให้หลงแล้วเข้าใจไหม ทั้งที่เราได้พบ แต่ทำไมฉันถึงอยากจะ
ชอบมาตั้ง
โอ้
ผูกพัน
นานแต่คนนี้ก็ดันไม่ใช่เลยเออแต่เจ็บใจจริงหัวใจเจ้าเอ๋ย
โห มันสองคนเลยเหรอ
ชอบมานานแล้วรู้ไหม
เอ้า
ฉันนี่มันก็โง่ดันไปรักเธอง่ายเกินไป แต่ตอนนี้จะไม่กลับไปรักเธออีกแล
อืม พูด้ไม่ออกเลย
วฉันนี่มันก็โง่ดันไปรักเธอง่ายเกินไป แต่ตอนนี้จะไม่กลับไปรัก
<laughs> เอ้ยชอบชอบชอบ
เธออีกแล้
ชอบอ่ะ
วนานแต่บางคนก็ดันไม่ใช่สาเลย
เออ
แต่แปลกใจจริงหัวใจเจ้าเอ๋ย
โอ้ยผมว่า
ดันมาหลงรักเธอให้
กล้าร้องถือว่า
ทั้งตัวและกายใจ
สุดยอดแล้วเก่งแล้วอ่ะ ถือว่ามีความกล้าแสดงออกแล้วอ่ะ
คุยมาตั้งนานแต่บางคนก็ดันไม่ใช่สาเลย แต่แปลกใจจริงหัวใจเจ้าเอ๋ยดันมาหลงรักเธอให้
เออ อื ม
ทั้งตัวและกายใจ
ทักไปก็ไม่ตอบโทรไปก็ไม่รับ
นี่ มี
เลยเขียนเพลงนี้มาให้เธอ
สลับกันด้วย
เธอน่าจะดีใจ
ที่อยู่ในเพลง
อยู่นี่
ฉันนี่มันก็โง่ดันไปรักเธอง่ายเกินไป
ถือว่าจุดเริ่มต้นนะฮะ
แต่ตอนนี้จะไม่กลับไปรักเธออีกแล้ว
เออ
ฉันนี่มันก็โง่ดันไปรักเธอง่ายเกินไป แต่ตอนนี้จะไม่กลับไปรักเธอ
ชอบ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 
คุยมาตั้งนานแต่
อีกแล้
เออ
บางคนก็ดัน
วไม่ใช่สาเลย แต่แปลกใจจริงหัวใจเจ้าเอ๋ยดันมาหลงรักเธอให้
โอ้ แต่ตอนนี้คุณเนี่ยไม่ได้ดูความหมายเลยเชียเลย
ทั้งตัวและกายใจ คุยมาตั้งนานแต่บางคนก็ดันไม่ใช่สาเลย
ดูแลจังหวะร้องเพลงอ่ะ
แต่แปลกใจจริงหัวใจเจ้าเอ๋ยดันมาหลงรักเธอให้ทั้งตัวและกายใจ
อืม โอ้ยคนเราเนี่ยกล้าร้องเนี่ยถือว่าเก่งแล้ว
ชอบมานานแล้วรู้ไหมแต่ตอนนี้เธอจะรู้ยัง
เดี๋ยวค่อยพัฒนาต่อไปครับ
แอบชอบเธอมานานแล้วนะเว้ย
แหมไม่ลองไม่รู้ครับไม่ธรรมดานะมีกันแบบ
แต่ตอนนี้อ่ะ ก็น่าจะรู้แล้ว
บทคุยด้วยนะเนี่ย
ถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้
นี่ถ้าเธอชอบเพลงนี้
ขอให้เธอตอบกลับมา
ตอบกลับมาอือเห็นไหมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
คุยมาตั้งนาน แต่บางคนก็ดันไม่ใช่สาเลย แต่เปลี่ยนใจจริงหัวใจเจ้าเอ๋ยดันมาหลงรักเธอให้
เออ
ทั้งตัวและกายใจ คุยมาตั้งนานแต่บางคนก็ดันไม่ใช่สาเลย
ชอบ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 
แต่แปลใจจริงหัวใจเจ้าเอ๋ยดันมาหลงรักเธอให้ทั้งตัวและกายใจ
เออ
ขอให้โชคดี
อืมว้าวถือว่าโอเคเลยนะฮะ <chuckles> โอเคอะ ถือว่า เพลงเนี่ยบอกตรงๆนะเอาตรงๆนะ reaction ตรงๆนะอาจจะไม่ ไม่ได้จังหวะเอาตรงๆไม่ได้จังหวะเลยนะครับแต่คนหนึ่งในมองกลับกันคือว่าเด็กสมัยนี้ลองกล้า ต้องกล้าที่จะแสดงออกก่อนมาเอาแสดงออกก่อน แล้วก็ฝึกไปก่อนนะครับอาจจะ วิชายังไม่ถึง ร้องยังไม่ถึงแต่ก็อยากจะร้องเพื่อประสบการณ์ต่างๆแต่ถ้าเราไม่เคยร้องครั้งแรกมันจะมีประสบการณ์ เรื่อยๆต่อไปได้ยังไงใช่ไหมครับถือว่า เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ส่งลิงก์เข้ามาให้นะครับ นะคนหนึ่งก็ มา reaction เป็นครั้งแรกที่ครูหนึ่ง reaction แล้วแบบ เงียบเลยนะ นะฮะแต่ฟังแล้วแบบ ครูหนึ่งมองถึงว่าเหมือนตัวเองร้องเพลงอ่ะ เราตัวเพลงแล้วก็อยากจะร้องอ่ะอยากมีเพลงอย่างเงี้ยเออมันก็เหมือนต้องต้องฝึกอ่ะเหมือนกับตรงนี้คนนี้เหมือนกันอ่ะ ถือว่า ถือว่าได้อยู่นะได้อยู่นะ นะแต่อาจจะไม่ อ่าได้จังหวะเหมือนเพลงอื่นๆที่ดังๆนะครับนะยอดวิวเจ็ดสิบเอ็ดคนนะครับไม่มี คนดูเอาง่ายไม่มีคนดูมีคนดูแบบคนเพื่อนๆประมาณนี้แหละนะครับแต่คุณหนึ่งว่าถ้าคุณหนึ่งหลังจากนี้คุณหนึ่ง reaction ไปไม่แน่นะอาจเพลงนี้อาจจะดังก็ได้นะ <laughs> ชอบชอบชอบจริงๆไม่เคย reaction แบบ อ่าแล้วดูแบบ ทึ่งอ่ะ <laughs> ทึ่ง อ๋อผมว่า ช่องนี้นะครับ ผมว่าทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่า เดี๋ยว วันที่ตอนนี้เราอาจจะแบบว่าไม่ได้จังหวะแต่ ไม่แน่นะคนที่อาจจะเป็นนักร้องที่ดัง คนหนึ่งก็ได้นะครับ นะชอบชอบครับ ขอบคุณนะครับที่พามาให้ดูเพลง <laughs> เพลงแบบนี้ <laughs> เออถ้างั้นคนอื่นคงไม่ได้ฟังนะฮะเออถือว่าโอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยม ชอบชอบชอบเลยนะครับ อืม อ่ะโอเคอยากให้คุณหนึ่ง reaction เพลงไหนต่อนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกคุณหนึ่งด้วยกันนะครับนะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องคุณหนึ่งปาแอ่ว ปาม่วนปากิ๋นนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณหนึ่งได้ทำคลิปต่อไปนะครับแล้วเราเจอกัน อี พี ต่อไป ดูว่าคุณหนึ่งจะ reaction เพลงไหน ตามคอมเมนต์ครับ จะ reaction ให้ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ